ตอนนี้เหมือนเขาจะปิดร้าน สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดอยุธยานะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพนัญเชิงนะทุกคน ก็เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในนะ จริงๆที่อยุธยาก็ที่เที่ยวเยอะมากนะ แต่สวยมาก เดี๋ยวต้องลองไปดูข้างในนะ ทุกคนมีภาษาจีนด้วย เป็นวัดไทยที่มีภาษาจีน อันนี้ผมไม่รู้มีอะไรบ้างนะเขาน่าจะมีแบบทำบุญทำอะไรหลายๆอย่าง อันนี้เสียงสวดนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูข้างในนะ เหมือนผมเคยอ่านเจอว่าวัดพนัญเชิงเนี่ย ในโบสถ์อุโบสถอาจจะสวยมากนะทุกคน แต่ดูแค่ข้างนอกก็ดูอลังการแล้ว ทุกคนเขามีจุดเทียนด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเสียงพระสวดนะทุกคน ก็น่าจะทำพิธีอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ วันนี้คนก็พอมีบ้างนะครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะแต่ไม่น้อยนะครับ ก็ถือว่า ปกตินะทุกคน เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปดูข้างในนะ ด้านในจะสวยมากเลยนะครับ เห็นว่าจะมี ภาษาจีนอยู่ข้างหน้าด้วย คนเยอะมากเลยนะ ด้านในสวยมาก สถาปัตยกรรมแบบสวยมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็น พระนะครับ พระพุทธรูปที่อยู่ด้านใน จิตรกรรมฝาผนังคือดีมาก อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ พระที่เก่าๆแล้วนะทุกคน คนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ ก็เหมือนกับวัดทั่วไปนะครับ เหมือนคล้ายๆสถาปัตยกรรมคล้ายๆวัดในกรุงเทพเลย ก็แน่นอนนะทุกคนเพราะว่า วัดในกรุงเทพอ่ะส่วนมากก็รับ อิทธิพลมาจาก ศิลปะในวัดในอยุธยาทั้งหมดเลยนะ เทพกับอยุธยาก็เป็นอะไรที่ รับวัฒนธรรมมาจากที่เดียวกันนะครับ ก็คือกรุงเทพรับวัฒนธรรมมาจากอยุธยานะสืบต่อกันครับทุกคน สวยมาก คิดว่าวัดนี้น่าจะเก่ามากทุกคน คนก็เยอะนะครับ มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเยอะแยะมากมาย ทุกคนอันนี้ผมก็พาทุกคนเดินออกมาแล้วนะแต่เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศบริเวณรอบๆกำแพงวัดให้ดูนะทุกคนว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าบริเวณรอบๆกำแพงวัดคือมีของขายเยอะมากเฉพาะโรตีสายไหมนะทุกคนเป็นของขึ้นชื่อของอยุธยาอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีพวกอาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยขายนะครับเยอะมากก็นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนก็แถวนี้อยู่ใกล้กับศาลเจ้าข้างๆก็มีศาลเจ้าด้วย แต่ว่าศาลเจ้าผมไม่กล้าเข้าไปนะผมกลัวเป็นแบบ ยังไงอะแบบผมไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่า แต่ที่นี่แบบเขาเปิดให้เข้านะครับ สวยมากทุกคนนักท่องเที่ยวก็มีทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยนะครับเยอะมาก ก็ผมคิดว่าการท่องเที่ยวน่าจะกลับมาบูมแล้วนะครับก็ดีมากเดี๋ยวถ่ายข้างหลังให้ดูนะ ก็จะมีร้านอาหารตามสั่งร้านของชำร้านขายของเครื่องใช้ของฝากอะไรทั่วไปนะครับ ก็มีร้านขายโรตีสายไหมของฝากนะทุกคนดีมาก คนก็ค่อนข้างเยอะบริเวณนี้จะเป็นบริเวณลานจอดรถ ให้ แบบบริการนะครับสำหรับใครที่เอารถยนต์มาก็มีลานกว้างมากคือดีมากทุกคนแล้วจอดรถเสร็จเราอยากกินอะไรเราก็หากินได้เลยนะครับฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งวัดก็มีผสมแบบ ความเชื่อแบบจีนลงไปนิดหน่อยนะเท่าที่ผมเห็นนะ แต่ถ้าเอาจริงๆแบบน่าจะมีแค่แบบสิ่งประดับอะไรที่เป็นแบบจีนๆผสมนิดหน่อย <laughs> น่าจะแค่ภาษาจีนแหละผมคิดว่าเพราะว่าแบบ เรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมอะไรอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็น นิกายเถรวาทนะ แบบเนี้ย ผมคิดว่านะเพราะว่าแถบๆในประเทศเราส่วนมากนิกายที่ อันเนี้ยก็ส่วนมากเป็นเถรวาท ส่วนมหายานผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวซูมให้ดู นั่นน่าจะเป็นมหายานแบบคล้ายๆประเทศจีนนะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้เราน่าจะไปที่ไหนอีก สักที่นะ ทุกคนอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นศาลหลักเมืองนะ อันนี้เราจะมา ขี่ช้างนะทุกคน มาอยุธยาทั้งทีก็ต้องมาขี่ช้าง รถเยอะมากอันนี้ผมหาโอกาสที่จะเดินข้ามอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะเพื่อที่จะขี่ช้าง ผมคิดว่ารอบหนึ่งน่าจะไม่เกิน300นะ น้องน่ารักมาก เดี๋ยวข้ามไปถึงผมจะบอกนะ อันนี้เรามาเย็นหน่อยนะครับเขาก็ปิดแล้ว น้องช้างก็น่าจะพักผ่อนนะทุกคน ก็เดี๋ยวถ้ารอบหน้าเราได้มาก็ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ เขาน่าจะแบบช้างน่าจะพักผ่อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปที่อื่นกันต่อนะทุกคน น่ารักมาก น้องรับตังค์ด้วยทุกคนน่ารักมาก ฉลาดมากเลย <laughs> น่ารักมากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อนะครับ แถวๆนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นโบราณสถานนะ โบราณสถานเยอะมาก แต่เราจะข้ามไปฝั่งโน้น กันนะครับ ก็ตรงนั้นน่าจะเป็นศาลหลักเมืองแหละ ผมคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นวัดพระรามนะ เท่าที่ผมเคยมานานแล้วนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะทุกคน ฝั่งโน้นนะ แต่ผมมานานแล้วผมไม่รู้ จำได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวไปที่อื่นต่อนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาช่วงเย็นนะ ตลาดน้ำอยุธยา ก็ถ้ามาที่อยุธยาก็ห้ามพลาดแต่ว่า ตอนนี้เหมือนเขาจะปิดร้านกันแล้วนะทุกคน ก็น่าจะมาผิดเวลาหน่อยนะครับ ถ้าจะมาจริงๆผมแนะนำมาแบบช่วงตอนสัก เที่ยงๆอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศด้านหลังนะ บรรยากาศก็คือ สวยมากดูแบบเป็นไทยๆดีนะครับ แต่ว่าคนอ่ะก็คือหายไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะ6 โมงเย็นแล้วนะทุกคน <laughs> ครับนี่ก็เป็นสะพานนะ เดี๋ยวพาเดินไปดู ก็จะมีร้านค้านะครับ มันเย็นแล้วก็ หลายๆร้านก็เริ่มปิดกันแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ คนก็ค่อนข้างไม่มีเลยนะ คนค่อนข้างไม่มีเลยนะครับ ก็มีอยู่มีนกนะครับกำลังเดินเล่น มีนกตัวหนึ่ง <laughs> นกก็เดินตลาดเหมือนกัน แล้วก็มีปลา ถ้ามาช่วงนี้ก็จะมี นกกับปลาครับเดิน แล้วคนก็ไม่เยอะ โอเคทุกคน ก็ถ้ามาก็แนะนำมาช่วงกลางวันนะ โอเคครับ โอเคจากที่ผมเดินเข้าไปดูนะ ก็ เขาปิดร้านใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน ก็ไม่น่าจะมีอะไรซื้อแล้ว เราก็จะ ไปหาหมูกระทะกินนะ ทุกคน ก็ได้ปลาวาฬ ถุงละ10 บาทเองทุกคน แพ็คละ10 บาท 3 แพ็ค30ถูกมาก ก็ ไม่มีอะไรอะทุกคน ถ้ามาก็มากลางวันนะ คนน่าจะเยอะอยู่ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวไปที่ไหนต่อผมจะ เปิดคลิปให้ดูอีกนะทุกคน โอเคทุกคนก่อนไปร้านหมูกระทะนะ ผมพาทุกคนมาแวะ เดินที่ตลาดแกนอยุธยานะทุกคน คนก็ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นตลาดธรรมดานะ น่าจะมีแค่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ โอเคก็มีแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวไปที่ต่อไปกันเลย ปลาหมึกเนี่ย ทุกคนอันนี้เราก็มาแวะกินหมูกระทะนะ ที่ร้านหนึ่ง ในอยุธยานะ ชื่อร้านอาป่านะทุกคน ก็เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็กลับกรุงเทพแล้วนะทุกคน โอเคครับ อาหารทะเลเยอะมากเลยนะทุกคน มีทั้งอาหารทะเลเหมือนบุฟเฟ่ทั่วไปแหละ คนโคตรเยอะ อาหารทะเลหมูอะไรนะครับ มีดนตรีสดด้วย ดีมากทุกคน
ปวดหัว ตาไหล อโหสิกรรม เถิดนาจะไม่กลับไป คุณพี่ก็ต้อง ผมก็ยังไข่เลยนะครับแม่ ให้ตายเถอะ เดี๋ยว มันเป็นยังไงฮะ ร้องเพลงมาที่นี่